ถ้าใครนะครับทำมือถือหล่นหรือทำมือถือหายไปนะครับ เราสามารถที่จะติดตามด้วยวิธีนี้ได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนันมาแชร์นะครับผมในวันนี้ครับทุกคนเราจะมาตามหาโทรศัพท์ที่หายไปกันครับทุกคนมือถือเราไม่มีอยู่แล้วถูกไหมครับทุกคนเราไปยืมมือถือเพื่อนครับนะครับ แล้วก็โหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า Google นะครับหาอุปกรณ์ของฉันมานะครับ แล้วก็ขอติดตั้งนะครับผมอันนี้หาด้วยการใช้แอปนะครับ เราก็เปิดขึ้นมานะครับผมนี่ลงชื่อเข้าใช้ในฐานะผู้มาเยือนนะครับผมแน่นอนเราต้องเป็นฐานะนี้อยู่แล้วถูกไหมแต่ที่สำคัญเราต้องจำรหัสผ่านกับ password ของเราได้นะ นะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับผมเราก็จะใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ ทุกคนนี่จากนั้นนะครับเราก็กดถัดไปนะครับ ก็ป้อนรหัสผ่านนะครับ เราก็กดใช่ไปนะครับทุกคนนี่ เขาก็จะถามว่าอนุญาตให้หาอุปกรณ์ก็คือแอปนี้ครับเข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์นี้หรือไม่นะครับ เราก็อนุญาตแล้วกันเนาะ มาถึงหน้านี้นะครับทุกคนเขาก็จะขึ้นข้อมูลนะครับว่าเขาเจอมือถือเราที่ไหนนะครับตำแหน่งไหนนะครับ เราสามารถซูมเข้าไปได้นะครับ ทุกคนนี่ขยาย 2 นิ้วนะครับ ซูมเข้าไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะทราบละตำแหน่งนะครับ บางทีเราอาจจะไปลืมไว้ที่บ้านแม่หรือบ้านเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับผมเราก็จะทราบละว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอให้มือถือนั้นตัวนั้นนะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาแล้วก็แบตยังไม่หมดนะครับ ทุกคนนะทีนี้ทุกคนลองมาดูข้างบนนะ ตรงนี้คือผมล็อกอินด้วยอีเมลเนี้ยไว้ 2 เครื่องด้วยกันก็คือ Samsung Galaxy Note 10 Plus นะครับกับนะครับมือถือเครื่องนี้นะครับก็คือ vivo นั่นเองนะครับเขาก็จะโชว์มือถือที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลเนี้ยมาทั้งหมดในแถบนี้เลยนะครับผมเราก็เลือกดูนะครับว่ามือถือเครื่องไหนของเรานะครับที่หายไปนะครับผมเราก็สามารถจิ้มดูรายละเอียดได้นะครับผมเนาะสมมุติว่า vivo ของผมนะครับอยู่โน่นจังหวัดแพร่เงี้ยครับเขาก็จะโชว์ตำแหน่งจังหวัดแพร่ให้นะครับว่ามือถือเครื่องนี้อยู่ตรงนู้นอะไรเงี้ยครับผมเนาะพอเราเลือกเครื่องมือถือแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนนี่มาดูข้างล่างนะครับทุกคนนี่เขาก็จะโชว์รายละเอียดเกี่ยวกับมือถือนะครับมือถือของเรานะครับหายไปเป็นใช่เครื่องนี้หรือเปล่านะครับถ้าใช่เขาก็จะโชว์รหัสตรงนี้ขึ้นมาเนาะแบตของเครื่องนะครับเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเขาก็จะโชว์ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าเรายังสามารถติดตามมือถือนี้ได้อยู่นะครับผมนี่พอเราเจอมือถือเราแล้วนะครับเราสามารถดูใน map ได้นะครับทุกคนโดยการกดตรงนี้นะกดจิ้มเข้าไปเห็นไหมครับเขาก็จะเปิด map ขึ้นมานะครับผมนี่เราก็ติดตามไปเลยว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะครับเปิดขึ้นมานะ นี่อันนี้ที่ไหนเนี่ยมันก็อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับทุกคนนะก็อาจจะเป็นไปตามระบบ Google เนาะ <laughs> ปักหมุดไม่ค่อยถูกที่นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูแบบ Street View ได้เลยนะครับผมนะว่าตำแหน่งที่มันหายตรงไหนนะเราสามารถเลือกให้เล่นเสียงก็ได้นะครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับทุกคนได้ยินไหม อันเนี้ยสามารถใช้ได้แม้กระทั่งว่าสมมติว่ามือถือของเราอยู่ในบ้านแต่เราหาจุดไม่เจอเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับทีนี้นะครับมาดูแถบที่2นะครับทำให้อุปกรณ์ปลอดภัยนะครับลองจิ้มเข้าไปเนาะตรงนี้เราสามารถใส่ข้อความนะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ติดต่อกลับมายังหาเรานะครับเช่นเราใช้เบอร์มือถือของเพื่อนได้นะครับสามารถใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ข้อความว่า โปรดติดต่อเบอร์นี้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะโปรดติดต่อคุณอะไรก็ใส่เข้าไปได้นะครับถ้าเราต้องการใส่เบอร์มือถือให้ติดต่อกลับมาครับเราก็ใส่เบอร์มือถือได้เพื่อจะได้แบบติดต่อกันง่ายเนาะ ผมใส่เบอร์มือถือไปนะครับผมทีเนี้ยเราก็กดทำให้อุปกรณ์ปลอดภัยนะครับนี่ขอการรักษาความปลอดภัยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องนี้ว่าขึ้นอะไรบ้างนะครับ นี่ทุกคนลองดูเห็นไหมครับมันไม่โฟกัสนี่เขาก็จะบอกว่าโปรดติดต่อก็คือเบอร์ที่ผมใส่เข้าไปตะกี้เนาะเขาบอกว่าโปรดติดต่อแล้วก็กดโทรนะครับผมนี่นะครับโทรหาเจ้าของนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองกดโทรนะ ผมจิ้ม นี่มันโทรหาได้เลยครับทุกคน เห็นไหมฮะ มันก็จะโทรหามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม เราก็สามารถพูดคุยนะครับกับคนที่เจอโทรศัพท์เราได้เลยนะครับทุกคน กดวาง ปกติถ้าหน้าจอเราล็อกอยู่ครับเราก็จะไม่สามารถโทรได้ถูกไหมแต่วิธีนี้โทรได้นะครับทุกคนนะทีนี้อันสุดท้ายนะครับล้างข้อมูลในเครื่องนะครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนที่สุดท้ายเลยนะครับถ้าเราหายแล้วแล้วคนคนนั้นไม่ต้องการให้เราคืนอะไรเงี้ยครับทุกคนเราก็สามารถล้างข้อมูลในเครื่องได้เราลองกดดูก็ได้นะครับนี่ถ้าเราเลือกล้างข้อมูลในเครื่องนะครับทุกคนเขาจะบอกว่าระบบนี้จะลบข้อมูลของเราออกจากอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับโดยนะครับหลังจากที่เราลบแล้วเนี่ยระบบนะครับจะไม่สามารถระบุตำแหน่งของอุปกรณ์ได้อีกนะครับผมหากอุปกรณ์ของคุณออฟไลน์อยู่การลบจะเริ่มขึ้นเมื่ออุปกรณ์ใช้งานแบบออนไลน์นะครับผมในการลบข้อมูลอุปกรณ์คุณต้องลงชื่อเข้าใช้ในบัญชี Google อีกครั้งนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการที่จะลบข้อมูลนะครับเรากดล้างข้อมูลไปนะครับเพื่อลบข้อมูลทั้งหมดของเครื่องนี้ออกนะครับผมแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้ามือถือเครื่องนี้ยังออฟไลน์อยู่นะครับก็จะไม่สามารถลบได้เขาจะลบให้ก็ต่อเมื่อนะครับมือถือเครื่องนี้กลับมาออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งนี้นะครับเราต้องจำรหัสผ่านนะครับของเครื่องเครื่องนี้ได้หรืออีเมลเครื่องนั้นนะครับได้นะครับเราถึงจะกดลบข้อมูลได้ด้วยนะครับทุกคนเนาะวิธีนี้นะครับคงเป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะครับถ้าคนคนนั้นเขาไม่คืนโทรศัพท์มือถือให้เราจริงๆนะครับเราก็สามารถเลือกวิธีนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าเราทราบตำแหน่งแล้วนะครับเราอาจจะบุกไปหาถึงที่เลยก็ได้นะครับทุกคน ลองดูว่าเราจะเจอกันไหมเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สามารถทำให้เรานะครับติดตามมือถือที่หายไปได้นะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องเนาะลองปิดเครื่องอันนี้ดูนะครับปิดเครื่องแล้วนะปิดเครื่องละเดี๋ยวเราลองมากลับมาดูเครื่องนี้นะครับว่าเครื่องนี้ที่ติดตามอยู่เนี่ยเขาจะสามารถติดตามมือถือเครื่องนี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ทุกคนเห็นไหมครับเขาจะบอกว่าพบล่าสุดเมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับก็คือ 4 โมง 4 โมง 43 นะครับผ่าน Map Timeline นะครับเราสามารถลองกดดูได้นะครับกดได้ไหม นี่เห็นครั้งล่าสุดนะครับเมื่อ 24 ตุลาคมนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเครื่องปิดอยู่เราจะไม่สามารถติดตามข้อมูลได้นะครับผมเล่นเสียงนะครับเสียงก็ไม่ดังนะครับผมแต่เขาก็ยังจะบอกตำแหน่งให้เราคร่าวๆได้นะครับว่าเห็นล่าสุดเมื่อไหร่นะครับผมบนไทม์ไลน์นะครับก็คือนะครับเขาเจอเราประมาณช่วงเนี้ยแถวเนี้ยเมื่อเวลานั้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามันหายมันหายณจุดนั้นและทีนี้มีคนอาจจะเก็บได้แล้วก็ปิดมือถือไปนะครับทีนี้ให้ผมเดานะว่าถ้าสมมติว่ามือถือกลับมาออนไลน์อีกครั้งนะครับเขาก็จะมีการแจ้งแบบนี้แหละครับว่าไปเจออีกครั้งตอนไหนที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราสามารถที่จะมีโอกาสติดตามมือถือของเราที่หายได้เช่นเดียวกันนะครับผมลองเอาไปใช้กันดูนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้อยากให้มือถือใครหายนะครับแต่ถ้าหายแล้วนะครับลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมนะถ้าอยากลองเล่นก็ลองฝึกเล่นดูก็ได้เผื่อมือถือใครหายจริงนะครับจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องทำยังไงนะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับยังไงผมฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ